เริ่มหนาวแล้วค่ะเพื่อนๆ พาเพื่อนๆไปดูดอกไม้นะคะ เริ่มมาเก็บทำความสะอาด สวนหลังบ้านแล้วค่ะเพื่อนๆ พาจะขอ เชิญเพื่อนๆมาดู ดอกไม้สวยๆของพี่ภานะคะเพื่อนๆ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆจะมองเห็นไหมเนาะ เพราะว่าตัวพี่ภาเองมอง มองไม่เห็นนะคะ นี่เพื่อนๆค่ะ มองเห็นไหมสวยมากเลย สวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ดอกจะสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆดูสิคะ พี่ภาออกไปเดิน พี่ภาออกไปเดินพอไปเห็นมา ไปเห็นเขาเอาโยนทิ้งเอาไว้นะคะ พี่ภาก็ไปเก็บเอามา เอามาปลูกแล้วเขางามขนาดนี้ โอ้ยถ้ารู้ว่าเขางามขนาดนี้พี่ภาเอามาเยอะกว่านี้อีกนะคะเขาเอาทิ้งออกมาทิ้งเยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆ อืมอันนี้เดี๋ยวพี่ภาก็จะแยกออกแล้วก็ปลูก มันจะได้แตก แตกเยอะๆนะคะเพื่อนๆ สวยงามจังเลยค่ะ เห็นไหมคะ ไม่อวดไม่ได้เลยนะคะ มันสวยขนาดนี้ ส่วนต้นนั้นก็เป็นดอกดาวกระจายสีเหลืองนะคะ ดอกคล้ายๆกัน แต่อันนี้จะเป็นสีม่วงนะคะ ขอบคุณค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณที่ เข้ามารับชมนะคะเพื่อนๆค่ะ <coughs> สำหรับคลิปนี้นะคะ งานไร่งานสวนพี่ภาก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เริ่มหนาวแล้วค่ะเพื่อนๆ พี่ภาต้องใส่นี่นะคะ ใส่เสื้ออย่างนี้เลยนะคะ เพื่อมาทำสวนนี่เสื้อตัวเก่งไว้ทำสวน เริ่มเก็บแล้วค่ะ อะไรที่พอเข้าไปเก็บในบ้านได้นะคะ พี่ภาก็จะเอาเข้าไปเก็บ เพราะว่าสงสารเขาค่ะ เขาคงจะหนาวกลางคืนนะคะ แล้วเนี่ย พี่ภาจะให้เพื่อนๆดู พี่ภาออกไปเดิน ว่าความที่พี่ภาชอบเก็บขนาดไหน อันนี้เป็น เป็นเม็ดดอกไม้ค่ะ พี่ภาก็ไปเก็บเอามานะคะ ยังไงพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ